ใครได้ดูฟุตซอลไทยบราซิลนะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าความเหนือชั้นของบราซิลเป็นยังไง แน่นอนนะว่าเราก็ต้องยอมรับใช่ไหมว่าเราแพ้เขา 9-1 โดนยิงเยอะเขาเป็นระดับโลกนู่นนี่นั่น คล้ายๆคล้ายๆอะไรหรือเปล่า <laughs> คล้ายๆฟุตบอลไทยไหมอันนี้คือฟุตซอลนะ ฟุตซอลที่เรามองว่าแบบเฮ้ยเราแบบระดับเอเชีย โอ้เราเจ๋งสุดแล้วเราสุดยอดมากใช่ แต่พอเจอเป็นไงครับ เจอทีมที่เหนือกว่า มันก็จะเห็นถึงปัญหาแล้วก็หลายอย่างที่ต้องพัฒนา ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ควรจะแบบว่าไง มาพูดเรื่องเนี้ย เราไม่ควรมาพูดเรื่องนี้ที่มันพูดซ้ำไปซ้ำมา ได้ยินบ่อยแล้วใช่ไหมพัฒนาทำให้ดีขึ้น เราเต็มที่แล้วสู้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ใช่ ใช่เลยนะครับ และมันจะเกิดขึ้นต่อไปอีกไม่รู้กี่ปีนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราก็จะเจอเหตุการณ์แนวนี้เราก็จะบอกว่าเพราะเขาเป็นระดับโลกเขาเหนือชั้นกว่าเขาเก่งกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่จริงอ่ะเราสามารถเป็นแบบเขาได้ อาจจะเหนือกว่าเขาได้ด้วยซ้ำถ้าจริงจังกันน่ะ ซึ่งผมได้เห็น ความคิดเห็นนะครับในออนไลน์โซเชียลนะครับ น่าสนใจมากนะครับเขาบอกเลยนะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย เวลาที่เขาเจอฟุตบอลที่อะไร เวลาที่เขาดูบอลไทย ฟุตซอลฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ทีมชาติไทยเจอทีมที่เหนือกว่า หรือระดับเดียวกันหลายครั้งเนี่ย เรามักจะชอบส่งคืนหลัง เซตใหม่เล่นหลายจังหวะทำให้เสียโอกาสในการเข้าทำคู่แข่งจับทางได้ลงไปเล่นเกมรับ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ารู้สึกหงุดหงิดนะครับ จังหวะไม่ไหลลื่น ฟุตบอลเดินทางช้า จังหวะที่เราไปริมเส้นแล้วเนี่ยเลือกที่จะไม่เปิดแต่เลือกส่งคืนหลังเคาะทำจังหวะใหม่เขาก็เลยสงสัยนะว่ามันเป็นระบบที่โค้ชสั่งมา หรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบฝังอยู่ในตัวนักบอลไทยที่แบบไม่กล้าเลี้ยงกล้าลุยเข้าไป เราเห็นอะไรไหมเราเห็นอะไรไหมว่าแม้แต่แฟนบอลไทยเขายังเห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น และผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนอกไหม แล้วไม่ใช่แค่เขาในตอนนี้มันเป็นมานานแล้วนอกไหมหลายคนน่าจะรู้ดีนะครับ ในแง่ของมุมมองนักกีฬาเนี่ยแบบเราก็ต้องให้กำลังใจเต็มที่อยู่แล้วถูกป่ะแต่ในแง่ของการพัฒนาและแก้ไขอ่ะมันก็ต้องรู้ว่าปัญหาคืออะไรและจะแก้ยังไง ถูกไหมก็ถ้ามันดีจริงแล้วก็ชนะบราซิลแล้วสิ <laughs> นอกไหมเราคงไม่แบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเกมรับอะไรมากมายเราก็ต้องสู้เขาได้ตลอดเวลาขนาดเราไม่กดดันเรื่องการเข้ารอบการ ที่แบบเราจะพลาดเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดสูงเพราะเขาเก่งกว่าเรายังอะไรครับเรายังไม่ค่อยกล้าเลยสังเกตไหมใครได้ดูนะฟุตซอลไทยบราซิลเราชอบส่งคืนหลังเราแบบไม่ค่อยไปด้านหน้าไม่ค่อยไปด้านหน้าพยายามพอไปด้านหน้าเป็นไงครับไปด้านหน้าได้หน่อยนึงนะครับบังบอลคืนหลังอีกแล้วแน่นอนนะมันอาจจะดูยากแบบก็มาเล่นเองสิผมไม่ได้เป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยเข้าใจไหมถ้าผมเป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยผมก็จะเล่นเองและต่อให้ผมพลาดผมก็จะพยายามทำซ้ำพัฒนาให้ดีขึ้นทุกคนชอบมีเหตุผลแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงชอบแบบไปเล่นเองสิแน่จริงก็ทำเองสิไม่ใช่ตรงนั้นนี่แต่ผมเห็นถึงปัญหาไง ก็จะให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะอย่างนี้ใครบอกใครพูดถึงฟุตซอลทีมชาติไทยนู่นนี่นั่นจะแก้ไขยังไงนี้ก็ไปเล่นเองสิไปทำเองสิ อย่างเงี้ยคือโยนให้อ่ะแล้วคือไม่ช่วยกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีปัญหาหรอกว่าเราทุกคนจะได้รู้นะว่าสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหมดอ่ะมันเกิดจากอะไรไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะฟุตซอลก็เป็นอย่างนั้น เราเหมือนกับว่าเอ้ยฟุตซอลแบบเรามีฟุตซอลที่ดีเก่งที่สุดในอาเซียนของจริงเจอระดับเอเชียก็สู้ได้แต่เป็นไงครับ เจอที่เหนือชั้นก็ยังมีรายละเอียดที่เราต้องสู้ให้ได้ต้องเอาชนะให้ได้ เราอาจจะเอาชนะเลี้ยงหลบกล้าเลี้ยงหลบในระดับเอเชียในระดับอาเซียนนะครับแต่เจอระดับเหนือชั้นไปนี้ครับอ้าวแสดงว่าพอเจอเกมที่เข้มข้นเกมที่เหนือชั้นเร็วแบบเนี้ยเราจะต้องมีการพัฒนาอะไรบางอย่างที่เข้มข้นขึ้นจริงๆนะครับหรือหลายๆอย่างเนี่ยอย่างคอมเมนต์ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเฮ้ยรับบอลหลอกพลิกหลุดตัวประกบพาบอลขึ้นไปหรือไม่มีบอลมีพื้นที่เลี้ยงขึ้นไปเองก่อนดึงตัวประกบแล้วค่อยหลบหรือส่ง พวกเนี้ยไม่ค่อยเห็นในบอลไทยเลยชอบจ่ายแล้วแบบ คายบอลกันไวเกินไปก็คือรีบส่งอะประมาณนั้นนะครับกลายเป็นว่าเคาะไปมาบอลไม่ไปข้างหน้าแล้วก็มีความคิดเห็นที่น่าสนใจต่อมานะคือเหมือนกับว่าเขาดูแล้วเนี่ยสนามมันเล็กเนี่ยมันอาจจะแบบมันอาจจะแน่นแล้วไปไม่ได้ใช่ไหมแต่สนามใหญ่ก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยพื้นที่ตั้งเยอะแต่ทำไมก็ไปไม่ได้เหมือนกันนึกออกไหมก็นี่ไง ก็พอพื้นที่เยอะคนมันก็เยอะมันก็แน่นเราจะมีข้ออ้างอ่ะเราจะมีแบบก็นี่ไงเพราะว่าผู้เล่นเยอะกว่าเพราะผู้เล่นปิดพื้นที่ดีก็ลองคิดดูขนาดฟุตบอลนะครับที่สนามใหญ่กว่าฟุตซอลตั้งเยอะแยะนะครับเรายังแบบรู้สึกว่ามันแน่นเลยฟุตซอลจะขนาดไหนมันเป็นแบบเหมือนกับการขยายเหมือนมันขยายอ่ะไม่ว่าเราจะมองมุมไหนมันไปไม่ได้หมดมันตันหมดเพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นถึงช่องว่างเราไม่ได้ถูกฝึกว่าเฮ้ยพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยแคบอย่างเงี้ยนั่นแหละว่างแล้วเรื่องจริงนะครับก็ลองสังเกตที่เราฝึกเล่นบอลในพื้นที่แคบฝึกรับบอลส่งบอลสถานการณ์ในพื้นที่แคบอ่ะ เราถูกฝึกให้มองว่าพื้นที่แคบเหล่านั้นไปเป็นพื้นที่ที่ว่างถูกไหมมันเป็นที่พื้นที่ว่างแล้วเฮ้ยเล่นได้ไปได้ทำเองได้ลุยเลยเวลาที่เราเล่นสนามจริงเป็นไงครับเราก็กล้าไงพอเจอสนามใหญ่โอ้สบายแล้วฝึกมาเฮ้ยพื้นที่ เยอะจริงๆเลยบางทีนะครับแบบ เรามองว่าพื้นที่มันแคบใช่ไหมแล้วนักบอลระดับโลกไปได้ก็เขามองอย่างนั้นนะเขาถูกฝึกให้มองอย่างนั้นเขามองว่าเฮ้ยพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยมันไปได้มันเล่นได้แล้วเราก็งงนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกเลยนะว่าเอ้ยมันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฟุตบอลของเราเนี่ยเน้นชัวร์คืนก่อนแล้วค่อยเซต ไปดูไทยลีกได้เลยมีกี่ทีมที่ได้แล้วสวนไปข้างหน้าน้อยมากนับครั้งได้เลย reaction เราช้าสวนขึ้นมาไม่กี่คนข้างหลังชอบชะลอรอ ลุ้นต่างชาติที่หาวิธีเอาเองแล้วก็เหมือนกับคนเห็นด้วยนะว่าจริงเลยครับเน้นเล่นแบบ play safe ไปก่อนไม่ค่อยกล้าเสี่ยง เลยทำให้มากจังหวะพอไปเจอทีมต่างประเทศจังหวะฟุตบอลเลยเช้ากับเขา แล้วเห็นไหม แม้แต่แฟนบอลไทยยังมองออกเลย แน่นอนนะว่าในฐานะแฟนบอลหรือคนทั่วไปหรือแม้แต่ตัวผมหรือพวกเราก็สามารถมองความคิดเห็นนั้นได้ แต่รู้อะไรป่ะมันจะเป็นอย่างนี้ไม่สิ้นสุดถ้าเราอะไรครับถ้าเราไม่ได้บทเรียนจากตรงนี้มาพัฒนาแบบสร้างโครงสร้างอะไรสักอย่างไม่ใช่แค่ฟุตซอลนะครับฟุตบอลด้วยและกีฬาอื่นด้วย ที่เราต้องใส่รายละเอียดที่มากกว่านี้ที่มันต้องใส่รายละเอียดมากกว่าแบบจัดแข่งในแต่ละรุ่นอายุมันมีอย่างนี้จริงๆนะครับ จริงอยู่ที่แข่งนู่นนี่นั่นแต่นักบอลแต่ละคนที่ถูกสร้างขึ้นมานักฟุตซอลฟุตบอลแต่ละคนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาได้ถูกสร้างให้รู้ว่าพื้นที่แคบๆแค่เนี้ยแบบ อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเล่นได้นะ มันต้องอย่างนี้ได้นะมันไม่ใช่แค่บอกนักบอลนะว่าแบบเฮ้ยพื้นที่แคบอย่างเงี้ยต้องเล่นได้เป็นการสร้างให้เขาด้วย เช่นฝึกสเต็ปเท้าฝึกความคล่องตัวฝึกการเคลื่อนไหวต่างๆให้แบบ เวลาอยู่ในพื้นที่แคบสามารถเคลื่อนไหวได้ดีเคลื่อนไหวได้ดีเป็นไงครับการพาบอลครอบครองบอลก็ทำได้ดี เวลาโดนเบียดโดนแย่งเป็นไงครับ ก็ไม่กลัวที่จะแบบ ไม่กลัวคู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะ ไม่อะไรไม่กังวลที่ต้องส่งคืนหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะถูกสร้างมาแล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดนะแบบเฮ้ยเราต้องเล่นในพื้นที่แคบได้นะอ๋อเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เราสร้างเลย มันมีวิธีการเหล่านี้จริงๆนะเช่นฝึกการรับรู้ให้ไวฝึกการรับรู้ในพื้นที่แคบพื้นที่แคบอย่างนี้เจอช่องอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ให้ได้เราจะมีการวัดมาตรฐานนี้วัดสมรรถภาพอย่างนี้เพื่อให้เล่นในพื้นที่แคบได้เวลาเจอเกมนี้สถานการณ์อย่างนี้เจอผู้เล่นแบบเหนือชั้นบีบเร็วอย่างนี้นะอ๋ออย่างนี้เลย ใช้ทักษะการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่แบบนี้เลยออกตัวเร็วอย่างนี้เลยมีมาตรฐานนะ มีตัวเลขจับต้องได้วิสากีฬานี่ไง มันเยอะแยะมาก แค่นี้เราน่าจะเห็นแล้วนะว่า วิธีการที่เราจะเอาชนะหรือสู้กับระดับโลกที่เหนือชั้นแบบเนี้ย มันมีวิธีการได้ยังไง ยังไงได้บ้างที่เราบอกว่าเราช้าเราเก่งน้อยกว่าเขาเขาเก่งกว่ามันพัฒนาได้นะครับ และพัฒนาได้เร็วด้วยไม่ใช่แบบค่อยๆพัฒนาอ๋อสักวันเราจะดีขึ้นเนี่ยทุกคนได้ยินคำนี้มากี่ครั้งแล้ววะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วนะ <laughs> นอกไหม และที่สำคัญคือระดับโลกพวกนี้ก็พัฒนาต่อไปอีกนะครับเขาไม่ได้หยุดแล้วจบอยู่แค่นั้นเราให้เราไต่ตามเขาก็ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นนะว่า แนวทางที่ทำให้เราเนี่ยเก่งกว่าเขาสู้เขาได้คือยังไงแล้วก็ปัญหาของเราคืออะไรนะครับมันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นผมนะเป็นความคิดเห็นในโซเชียลด้วย ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเห็นน่ะแล้วใครมีความคิดเห็นไงบ้างครับลองบอกมานะครับ